ครับผม
สวัสดีนะครับสวัสดีก่อนเลยสวัสดีครับ เอา
มาสวัสดีครับ ครับผม
5 4 3อ่ะเน็ตเจมส์ครับ The Face Shop X Merry Christmas Party วันนี้ครับเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผม
ครับ
เตรียมตัวอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมก็สวัสดีครับผมก็
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผม
อ่ะ
ก็ เตรียมตัวยังไงอะครับจริงๆก็คือได้รู้มาบ้างแล้วครับว่าเหมือนกับ The Face Shop จะจัด กิจกรรมคริสต์มาสปาร์ตี้ให้พวกเรา4คนครับผมก็ได้มีการคุยกับผู้ใหญ่ครับผมว่าจะเอาเพลงอะไรมาโชว์บ้างครับผมก็จริงๆก็จะบอกว่าเป็นexclusive มากครับโชว์พวกนี้เพราะเหมือนกับพวกเราก็ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนเลยจริงๆครับผม
ใช่ครับอันนี้เราสามารถพูดได้ไหมครับ ไม่น่าได้
ยังไม่ได้นะครับผม
โอเคครับผมก็นั่นแหละครับผมก็แบบ
แล้ว spoil นิดนึง
เราอ๋อ spoil เหรอครับผมก็อยากจะบอกว่าแบบก็อย่างที่พี่ได้บอกทุกคนจะมีโชว์แบบของไอ้ตัวเองแล้วก็จะมีโชว์สุด
อืม
exclusive ด้วยครับผมสามารถพูดได้แค่นี้ครับ
ครับ
มันจะพิเศษแค่ไหนคะ
ก็
มันจะเป็นแค่ไหน
ความพิเศษมันแค่ไหนเออ
โอ้ก็
พี่ ก็
ให้ดูจากจำนวนคนที่เข้ามาดูอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนแบบให้การ support หรือว่าการตอบรับของโชว์ของ The Fake Shop เป็นอย่างดีครับก็เราก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่ๆใช่ครับ
มันจะไม่ได้มีแค่เพลงใช่ไหมคะมันจะมีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ผมพูดได้แค่นี้ครับพี่
จริงจริงๆก็ต้องรอติดตามครับผมแต่ว่าจริงๆจะบอกว่าพวกเราก็ทำกันเต็มที่แน่นอนครับผมถึงแม้ว่าพี่ซีนิวหรือเนทเจมจะเหมือนกับมีถ่ายงานหรือถ่ายซีรีส์บ้างก็พวกเราก็เหมือนกับพยายามที่จะเวลาไหนพวกเราว่างพวกเราจะเอาเวลาพวกนั้นมาซ้อมทุก
อืมครับ
แสดงว่ามีการเตรียมงานสำหรับThe Face Shop Christmas Party นี้กันมาแบบพักหนึ่งแล้วใช่ไหม
แบบก็พอสักพักหนึ่งเลยอะครับ
ตั้งแต่ต้นปี
โอ้โหต้น
ไม่ เดี๋ยว
ต้นปีเลย
ต้นปีไม่ขนาดนั้นครับแต่ว่าจะแบบอ่านกัดอัดเพลงอาจจะแบบมาเกือบประมาณเดือนหนึ่งอะครับผมแต่ถ้าซ้อมจริงๆก็ ประมาณนิดๆหน่อยๆครับผมใช่แต่ว่าจะทำเต็มที่แน่นอนครับผม
แล้ววันนี้มีซานตาคลอสส่วนตัวกันหรือเปล่าคะสองคนนี้วันคริสต์มาสนี้
ซานตาคลอสส่วนตัวคือวันนี้เราทั้งสี่คนรับบทเป็นซานตาคลอสครับใช่มามอบความสุขให้ทุกคนจริงๆ
ครับ
แล้วเจมส์อยากมีซานตาคลอสส่วนตัวไหมคะ
มองหน้าผมบอก
อ้าว
ไม่ก็แบบผมมีได้หมดเลยใช่จะซานตี้ซานต้าเรนเดียร์มีได้หมดเลย
ครับผม จริงๆของเน็ตก็จริงๆก็อยากมีครับเน็ตเชื่อว่าทุกคนก็อยากมีซานต้าหรือแซนดี้ของตัวเองนะครับผมแต่ว่าคือก็คือถ้าเรามีคนรอบข้างดีก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับ
หรืออยากจะมีแบบซานต้าที่แบบขอของขออะไรอย่างนี้ด้วยไหมพี่เนทเจมส์
อ๋อจริงๆถ้าเผื่อมีผมก็อาจจะขอทุกวันนะ
อืม
ขอไหมคะลองขอไหมคะ
<laughs> ขอ
เออขอไหม
ลองขอไหมคะ
อ๋อ
เผื่อพี่ๆเขาจะซื้อให้
เอาจริงเหรอไม่คือบอกว่า
พี่พี่หรอกพี่พี่หรอก
ถ้าขอก็คือผมขอ เวลานอนเยอะขึ้นกว่านี้
อืมใช่ครับ
<laughs> ช่วงนี้นอนน้อยอะไรอย่างงี้
ใช่เหมือนตอนนี้ช่วงนี้ซานต้าเขาใจดีพวกเราครับผมก็คือมอบงานให้พวกเราได้ทำ
ใช่ก็ถือว่าเป็นดี
ให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันนานมากทุกวันเลยครับผมใช่ครับจะบอกว่าเหมือนกับเมื่อวานน้องเขาเลี้ยงข้าวด้วยครับผมก็เหมือนกับ
ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่ซานต้าให้สิ่งดีๆมา
น้องคนไหนน้องคนที่มาเสิร์ฟน้ำให้เราหรือว่าใคร
น้องเจมส์สิครับ
อ๋อน้องเจลเหรอ
เออซานต้าเขาเลี้ยงข้าวเมื่อวานครับผม
เออ
นึกยังไงคะถึงเลี้ยงข้าวคะเป็นพิเศษอะไร
อยากไป
อ๋อก็แบบจริงๆอ่ะคือเราจะแบบเราจะผัดกันเลี้ยงอยู่แล้วฮะใช่แบบว่าแบบเวลาเราไปกินข้าวอะไรเงี้ยเราจะผัดกันเลี้ยงอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะใช่
ใช่
อร่อยไหมคะเมื่อวาน
อร่อยครับไม่เหลือสักเม็ดครับ
ก็กินก๋วยเตี๋ยวจะเหลือไม่ได้ไงล่ะงงมาก
ไม่เป็น
ใช่ครับแต่ก็ดีใจครับผมแล้วก็อร่อยด้วยครับผมเพราะว่าเหมือนกับเราก็นานๆทีเราจะได้กินข้าวด้วยกันเหมือนกับตอนที่แบบไม่ใช่เวลางานครับผมใช่
ใช่
เออ อ่ะ
ฝากกิจกรรม The Face Shop วันนี้หน่อยนะคะ
กิจกรรม
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากกิจกรรมของ The Fake Shop ด้วยนะครับก็ใครก็สามารถติดตามทางไลฟ์ได้ถ้าเผื่อใครที่แบบไม่ได้มาในงานนะครับผมส่วน
ใช่ครับผม
คนที่มางานวันนี้ก็เตรียมรับชมความสุขจากพวกเราได้เลยครับ
ครับผมก็เนี่ยครับผมก็คือจะบอกว่าพวกเราสี่คนเต็มที่มากครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขส่งท้ายปีนะครับผมก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราทำให้จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้พวกพี่ได้นะครับ
แล้วคริสต์มาสปีใหม่นี่คือสองคนไปไหนหรือว่ามีกิจกรรมอะไร
อืม
อ๋อก็ถ้าเผื่อคริสต์มาสนี้เราก็อาจจะมีแบบไป outing กันอะไรเงี้ยครับแต่แบบว่าช่วงปีใหม่เจมส์ก็กลับบ้านส่วนพี่เนทก็กลับบ้านเหมือนกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับผมก็นั่นครับอย่างที่เจมส์บอกครับพวกเราจะมี
ใช่ ทำไมอ่ะ
outing ที่หัวหินครับผมก็เหมือนกับอ่ะไม่
ทำไมอ่ะ
เนส
อ้าว
พี่ได้ประเด็นถามต่อแล้วนะเอายังไง
สวัสดีครับ
เข้าใจกับเขา
จบแล้ว
เห็นแล้วเบอร์
จบแล้ว
เคลียร์กับพี่ออฟเองเลยนะ
ไม่แต่อาจจะเปลี่ยนที่หรือเปล่าข่าวใหญ่ก็ได้
ผม
เจมส์
อ้าวครับยอม
อีก5 วันเองไม่ทันแล้วลูก
อ๋อ
ที่เต็มหมดแล้วจ้ะ
อ๋อที่เต็มหมดแล้วไม
จอง
่
The Fake Shop X Party
เมื่อกี้รู้จักคลิปลุกไม่ให้หลุดสักคำ ง่ายก็คือถือว่าเป็นเหมือนกับ
แต่
ถาม
ส่งท้ายปีของพวกเราเหมือนกับได้แบบได้เหมือนกับได้กินข้าวพูดคุยกันแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันของดูมันดีเพราะว่าจริงๆพวกเราแต่ละคนก็เหมือนกับคิวไม่ค่อยว่างกันตรงกันก็นานๆทีจะได้มาเจอกันก็รู้สึกว่าดีใจครับผมที่เหมือนกับพี่ออฟได้เหมือนกับจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้พวกเรา มาขนาดนี้แล้วก็แค่นั้นแหละครับผมก็
พอแล้วพอแล้วพอแล้วว่า
พอแล้ว ก็นั่นแหละครับผมก็
ก็ถือว่าได้มี moment คู่ที่อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวให้แฟนคลับเนาะ
ใช่ครับผมใช่ก็เหมือนกับได้กลับไปเป็นครอบ
เป็นของขวัญพิเศษให้แฟ
เออ
นๆไม่เป็นไรหรอกเจมไม่รู้วัน
ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกเออ
นี้แล้วเดี๋ยวก็รู้
ใช่เดี๋ยวสักวันก็รู้
อ่ะถามเรื่องซีรีส์ของเราหน่อย
ซีรีส์
ครับผม
โหลครับพี่ออฟ โหลครับอ๋อครับผมอ๋อพี่ดูไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับผมไม่ได้พูดนะพี่
เดี๋ยวพี่บอกพี่ออฟก็ได้ว่าแบบ
เนาะเน็ตพูดเนาะพี่นะ
โอ้โหขนาดนี้แล้ว
ครับผม
ครับผม
อ่ะซีรีส์ของเราครับทั้งคู่ตอนนี้
ครับผมก็เมื่อวานนี้เราเพิ่งถ่ายคิวที่20 ไปครับผมก็ถือว่าเป็นคิวส่งท้ายปีแล้วก็เดี๋ยวตอนเดือนหน้าเราก็ต้องมาลุยกันอีกรอบหนึ่งครับผมใช่
อืม 20 ใช่ครับ ใช่ครับเพราะครับผม
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่แล้วตอนนี้
โอ้ถ้าตอนนี้ก็คือน่าจะ 80กว่าๆแล้วครับใช่ครับผมก็รอติดตามได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม เพราะว่าเหมือนกับพวกเราก็ ทั้งพวกเราก็ทีมงานก็คือจะเล่นกันถ่ายให้จบครับผมเพราะว่าเหมือนกับคือจริงๆอยาก on ให้ทัน ปีหน้านั่นแหละครับผมคือปีหน้าแน่นอนครับแต่ว่าอย่าถามเลยว่าช่วงเมื่อไหร่นะครับผมเพราะว่าจริงๆส่วนตัวก็ยังไม่รู้ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อยากให้เน็ตรู้จังเลยเนอะ
พี่ถามผมดีกว่าครับ พี่ถามถูกคนมากเลยเมื่อกี้
อ่ะแต่ว่าตอนที่ teaser ออกไปตอนวัน line up นี่คือฮากันมาก
โอ้เอา
อืม
เออความแซ่บนี่ไม่ธรรมดา
จริงคือ อ๋อเอาจริงๆนั้นคือแค่ส่วนน้อยมากๆเลยครับ
ก็คือแซ่บนิดเดียวที่เห็น
ใช่ครับผมแค่นิดเดียวว่าเป็นแมมใช่ครับ
ใช่ครับเขาจะบอกแมว <laughs> ไม่คือ
ไม่
จะหมายถึงว่าคือแบบคือเนทกับเจมส์ก็เพิ่งดูวันนั้นวันแรกเหมือนกันก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็คืออยากดูอย่างที่เคยบอกว่าคือเรารอดูพี่เจกับอานนท์นานมากครับผมพอวันนั้นถึงได้เห็นตัวอย่างก็รู้สึกว่าดีใจครับผมแล้วก็ feedback ก็ดีตามที่เราคิดไว้ด้วยครับผมก็หวังว่าพอตัวเต็มออกมาแล้วเราทุกคนจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังเหมือนกับเอ็นดูพวกเราอยู่ครับผมใช่ครับผม
ใช่ครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าตอนนี้เหมือนได้ยินข่าวว่าจะถึง1 ล้านวิวแล้วครับผมกับ teaser ใช่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วนอกจากนั้นนะคะหนังซีรีส์พีเรียดใช่ไหมของเราเราสอง
อ๋อพบเธอ
เรื่องพบเธอใช่ครับผม
คนเออ ยังไงบ้างคือแบบว่าพอปล่อยออกไปแล้วแฟนๆ
ก็
feedback กันได้เข้าไปเช็คไหมเอ่ย
เช็คครับผมคือเราเจมอะเช็คแทบจะทุกวันเลยเพราะว่าแบบคือเป็นพีเรียดเรื่องแรกที่เจมเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีแบบหลายๆอย่างที่เราจะรู้สึกแบบยังไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าแบบทั้งเรื่องการพูดหรือว่า
อืม
เรื่องเกี่ยวกับแบบใช้ภาษาท่าทางหรือว่ากิริยาของคนในสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ได้แบบเวิร์กช็อปแบบ
จริง
จริงจังเพราะว่าตอนนี้ยังถ่ายอยากเล่นกับนนท์อยู่ใช่ครับผม
ใช่ครับผมแต่ว่าน่าจะเหมือนกับถ้าอยากให้อานนท์ถ่ายเสร็จปุ๊บเราอาจจะแบบขั้นตอนการเรียนเวิร์กช็อปมากขึ้นครับผมเหมือนกับอาทักษะต่างๆที่ต้องใช้ในเรื่องพบเธอครับผมแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะ
ใช่
ต้องเรียนการพูดด้วยครับผมใช่ให้เหมือนกับเข้ากับยุคสมัย400ปีของพี่ภพครับผมใช่ครับผม
เออใช่ 400 ปีครับ
ตอนที่เราบอกว่าจะให้เล่นซีพีเรียดอะไรเงี้ยเราแบบรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยทั้งสองคนเพราะว่ามันน่าจะแบบแปลกใหม่มากสำหรับเรา
คือถ้าเผื่อเจมอ่ะเจมจะรู้สึกติดแค่อย่างเดียวเลยคือการใส่โจงกระเบน
อืม
ใช่เพราะว่าตอนที่เคยเรียนอยู่เงี้ยจะไม่ค่อยชอบใส่เพราะแบบคุณครูจะให้ใส่เองอะไรเงี้ยแต่แบบพอเราแบบได้มา fitting แล้วหรือว่าได้มาลองแล้วเงี้ยเออว่ะก็จะมีพี่ๆเขาคอยใส่ให้เงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ใส่สบายอะไรเงี้ยก็มีแค่นี้แหละครับที่ติดใช่ครับ
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องการพูดครับผมเพราะว่าเหมือนกับคือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องการพูดอยู่แล้วเราต้องไปเล่นเหมือนกับ400ปีคือต้องเหมือนกับต้องพูดให้ชัดต้องพูดเหมือนกับแบบเป็นไทยโบราณเลยก็รู้สึกว่า concern ตรงนี้ครับแต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะต้องเรียนเพิ่มจริงจังมากๆครับผมใช่ครับผม
แล้วเรากดดันนะเพราะว่าพี่ออฟบอกว่าเอ้ยเขาตั้งใจมากกับการทำพีเรียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็กดดันครับผมเพราะว่ามันมีแบบหลายๆอย่างที่แบบเราจะต้องฝึกเยอะมากขึ้นเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเรื่องอย่าเล่นกับอานนท์อะถือว่าหนักแล้วใช่ป่ะแต่แบบพอแบบมาเล่นเรื่องพบเธอเนี่ยมันทั้งแบบ
อืม
คือมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างครับที่เราต้องเรียนรู้กันใหม่เลยอะไรเงี้ยต้อง
ใช่แล้ว
reset ใหม่หมดเลย
ครับแล้วก็เหมือนกับกดดันกับเหมือนกับคือด้วยความที่นิยายพบเธอเหมือนกับมีชื่อเสียงก็เหมือนกับแฟนๆพี่ๆชาวนิยายคือเหมือนกับชื่นชอบมากแล้วเหมือนกับพอเขาได้รู้ว่าเน็ตเจมเล่นเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำพบเธอของพี่นัทให้มันดีขึ้นเหมือนกับอย่างที่เหมือนกับเราตั้งใจทำอย่าเล่นกับอานนท์เนี่ยครับผมก็แต่ตอนนี้คือขอเครียดกับอย่าเล่นกับอานนท์ก่อนนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าคือเราก็ทำเต็มที่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากได้ feedback กลับมาว่าเราควรที่จะพัฒนาตรงไหนให้มันดีขึ้นในพบเธอครับผม
อืมแสดงว่าผลงานทั้งคู่ปีหน้าทั้งเน็ตเจมส์ก็จะได้เห็นกัน
ใช่ครับ
ไล่ๆกับคนอื่นแบบแน่นๆเลย
โหถ้าตอนนี้ยังไม่ชัวร์เลยครับพี่ใช่ครับ
ก็ยัง ใช่ครับผม
เพราะว่าเท่าที่รู้ก็คือรู้เรื่องคิวแต่ว่าแบบการ on หรือว่าอะไรก็ตามแต่คือยังไม่แน่ใจเลยต้องรอทางแบบ
ใช่
Official ประกาศอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับผม
เน็ตรู้ไหมคะ
จริงๆก็ยังไม่รู้หรอกครับผม <laughs> ยังไม่รู้หรอกครับผมแต่จริงๆก็คือในจะบอกว่าในดูมันดิของค่ายเรามันไม่ใช่มีแค่เรื่องพบเธอกับยาริกับโนมันมีเรื่องอื่นด้วยมันอาจจะแบบฉายไล่เลี่ยกันหลายๆเรื่องเช่น
ใช่ครับก็มี
Zomvivor เน็ตเจมก็เล่นครับผมก็อาจจะแบบพี่ๆแฟนคลับเน็ตเจมก็อาจจะแบบไปดูใน Zomvivor ได้หรือว่าพี่ๆทุกคนที่เป็นแฟนคลับดูมันดิหรือแฟนคลับพี่ๆจากทางค่ายอื่นก็รู้สึกว่า Zomvivor ก็เป็นตอบโจทย์ที่เหมือนกับทุกคนอาจจะคิดถึงใช่ครับผม
อืม ใช่ครับผม
โอเคงั้นฝากค่ะฝากให้แฟนๆติดตาม
ฝากเนาะ
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากติดตาม ซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอานนท์ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากติดตามแคมเปญของ The Fake Shop นี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมก็ที่สำคัญครับอย่าลืมอุดหนุนเซรั่มของ The Face Shop ด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวแรกที่เน็ตเจมได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง
ใช่ครับ
The Face Shop นะครับผมที่ให้โอกาสเน็ตกับเจมได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
คริสต์มาสปีใหม่เนอะแบบว่าอวยพรแฟนๆหน่อยละกันค่ะ
คริสต์มาสปีใหม่นะลูก
ครับผม
ครับผมก็คริสต์มาสปีนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนได้ของขวัญดั่งใจที่ตัวเองหวังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันหรือปรารถนานะครับแล้วก็ไหนๆก็จะปีใหม่แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีกับทุกคนทุกๆปีเลยนะครับ
ครับผมก็ Merry Christmas นะครับแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผมก็ขอให้ปีใหม่แล้วอะไรที่ไม่ดีก็พยายามทิ้งไปนะครับผมแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็ปีใหม่แล้วลองหาอะไรทำใหม่ๆเพื่อที่จะเหมือนกับค้นพบตัวเองให้มากขึ้นนะครับผมก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
โอเคขอบคุณนะค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
เน็ตเจมส์
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
นะครับ